สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับขอนำท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการอัญมณีพยากรณ์นะครับเป็นประจำทุกวันพุธและก็วันพฤหัสนะครับตั้งแต่เวลาประมาณ 17:30 น.ถึงเวลา 18:55 น.นะครับทางช่อง MB Channel นะครับก็สามารถเจอเราได้นะครับทั้งสองคนเลยวันนี้ผมสลันสุขทั่ววงพร้อมด้วยอาจารย์รัตนมณีอียิปต์มนตราครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นะครับช่วงนี้นะครับท่านผู้ชมครับก็ติดตามข่าวกันหน่อยหนึ่งนะครับเนื่องจากสภาวะของน้ำนะครับซึ่งกำลังกระทบเข้ามาเรื่อยขยับเข้ามานะอาจารย์ก็ไม่ว่าจะตรงตอนนี้ก็อยุธยา
ใช่ อืม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็ปทุมธานีนะครับแล้วก็หลายๆที่นะครับแล้วก็รวมไปถึงกรุงเทพมหานครด้วยนะครับก็ยังไงนะครับท่านผู้ชมครับด้วยความปรารถนาดีและความห่วงใยนะครับความจริงใจนะครับไม่ว่าจะเป็นรายการอัญมณีพยากรณ์นะครับแล้วก็สถานีโทรทัศน์ MB Channel นะครับด้วยความห่วงใยและด้วยความที่ต้องบอกว่าอยากจะดูแลท่านนะครับดังกับมิตรแท้เลยนะต้องตรงนี้เลย
ใช่ ถูกต้องค่ะ
นะครับอ้าวนะครับไม่เสียเวลานะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งต้องบอกกันก่อนเลยตั้งแต่ต้นรายการนะครับท่านผู้ชมท่านสามารถที่จะโทรเข้ามานะครับตรวจสอบดวงชะตาในรายการสดๆแบบนี้ได้นะครับด้วยการใช้โทรศัพท์นะครับข้ออย่างเดียวเลย
อืม ใช่ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็ข้อความนะครับหรือว่าเวลาเราพูดคุยกับท่านผู้ชมนะครับเราอยากจะให้ท่านผู้ชมบอกเลยว่า
อืม
คำถามนั้นถือว่าสำคัญที่สุดนะครับท่านต้องบอกมาเลยว่าความรักสมมุติเป็นความรักนะอาจารย์นะต้องบอกเลยว่าผู้หญิงคนนี้ผู้ชายคนนี้ใช่เนื้อคู่เราหรือไม่จะคบต่อดีหรือว่าจะเลิกดีอย่างนี้เลย
อืม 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 ใช่ขอคำถามชัดเจนนะคะอืม
ชัดเจนเลยนะครับหรือว่าถ้าเป็นการงาน
อืม
นะครับเกี่ยวกับการงานจะไปสมัครงานใหม่วันนี้วันพรุ่งนี้จะได้หรือไม่ได้จะเปลี่ยนงานดีหรือไม่ดี
อืม ถูกค่ะ
นะครับให้ถามแบบนี้เลยถ้าเป็นโชคลาภต้องบอกมาเลยนะครับว่าท่านจะไปซื้อหวยรวยเบอร์หรือไม่
หรือว่าอยากได้ของใหม่ชิ้นใหม่อะไรอย่างนี้ต้องบอกมานะ เพราะบางคนเขาบอกว่าโชคลาภบางคนไม่ได้หมายถึงการเสี่ยงโชคนะ
อ๋อเหรอ อืม
เพราะที่เคยเจอมาบางคนหมายถึงอยากได้รถใหม่บ้านใหม่ หรือว่าลาภที่แบบว่า
โอ้ยเดี๋ยวจะได้บ้านใหม่กันด้วยช่วงนี้
เป็นต้นนะคะ
นะครับเป็นต้นแล้วก็ข้อสำคัญเลยเรื่องสุขภาพนะครับท่านผู้ชมครับเรามาตรวจดวงกันในด้านสุขภาพนะครับกับอัญมณีว่าโรคภัยไข้เจ็บในอนาคตข้างหน้าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับดวงชะตากับชีวิตเรามั่ง
อืม ใช่ ค่ะ
นะครับเพื่อที่จะเป็นกำแพง
อืม
นะครับป้องกันไม่ให้โรคภัยไข้เจ็บนั้นเข้ามาสู่ตัวตนในระยะเวลาที่เขาจะต้องมานะครับเหมือนกับน้ำถ้าเกิดเรารู้จักการระบบการป้องกันการดูแลนะครับแล้วก็การผลักดันน้ำนะครับเราก็คงจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้
ใช่ค่ะ อืม อืม ใช่อ่ะ
นะครับอ่ะให้บอกกันเลยนะครับแล้วก็จดหมายเลขโทรศัพท์ไว้เลยนะครับที่หมายเลขโทรศัพท์
ค่ะ
0813759426 นะครับและอีกหมายเลขหนึ่งครับ 0813759457 9427 นะครับก็เดี๋ยวหลังจากเคารพธงชาติเราจะมาเปิดรับสายกันนะครับวันนี้นะครับด้วยความห่วงใยจากรายการอัญมณีนะครับพยากรณ์วันนี้อาจารย์นำอะไรเข้ามาครับ
อ่า ค่ะ อ่า วันนี้นะคะก็ต้องบอกก่อนว่าของรายการเรานะคะมีตั้งแต่เวลานะคะ 5:30 ถึง 1 ทุ่มนะคะเบรกแรกนี้เราจะมาพูดถึงอัญมณีก่อนนะคะ
ครับ
แล้วก็
ให้ความรู้กันไปก่อน
หลัง ให้ความรู้ก่อนหลังจากนั้นเราจะมี VTR ของอาจารย์ที่ไปออกรายการต่างๆนะคะหรืออย่างที่ไปออกอีเวนต์ต่างๆนะคะมาให้ท่านผู้ชมชมนะคะแล้วถ้าเวลาเหลือตัดกลับเข้ามาในห้องส่งแล้วเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์จะขอรับสายสัก3สาย
ครับ อ๋อแม่ใจดีจริงๆครับผม
ก่อน นะคะแต่ก็ต้องรวดเร็วนิดนึงนะคะ
รวดเร็วนิดนึงนะครับกับคำถามนะครับวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับที่เห็นอยู่ข้างหน้าผมนี้ต้องบอกนะครับว่าออกเป็นสีฟ้าคราม
ใช่ค่ะ อืม ใช่
ฟ้าอ่อนๆครามอ่อนๆและก็ในเนื้อของอัญมณีชิ้นนี้นะครับต้องบอกว่ามีเขาเรียกว่าเหมือนกับแร่ธาตุนะอาจารย์นะจะเห็นใยสีขาวๆอยู่บริเวณเต็มนะครับเดี๋ยวให้ดูข้างหน้านี้เขาเรียกว่า
ใช่ ค่ะ อืม ใช่ อืม ค่ะ อะความารีน
อะคอมารีน
นะคะอะความารีนนะคะก็ต้องบอกว่าแหล่งกำเนิดของอะความารีนนั้นนะคะอยู่ในแถบประเทศสหรัฐอเมริกาเม็กซิโกนะคะบราซิลนะคะตัวนี้ซิมบับเวจะอยู่แถบนั้น
ครับ อ๋อจะไปอยู่แถบทาง
ใช่ตะวันตก
แถบตะวันตกซะมากกว่า
นะคะก็จะเป็นพลอยสีฟ้าหรือฟ้าอมเขียวนะคะอะความารีนนะดั้งเดิมแล้วเนี่ยเขาบอกว่าชาวเรือชาวเดินเรือเนี่ยใช้ในการป้องกันภัยเพราะคนออกเดินเรือหรือใช้ทางน้ำเนี่ยเป็นหลักเนี่ยเขาต้องการความมั่นใจว่าคุณเองออกเดินเรือไปแล้วเนี่ยจะได้กลับมาบ้านไหมหรือว่าจะโดนพายุพัดไปถูกไหมคะเขาบอกว่าเป็นพลอยนำโชคนะคะเขาเรียกเป็นอัญมณีนำโชค
ครับ อ๋อ ครับ
สำหรับคนเดินเรือในสมัยโบราณแต่วันนี้รู้ไหมว่าทำไมอาจารย์ถึงเอาอะความารีนมา
ใช่รู้เลยอาจารย์เพราะว่าช่วงนี้นะครับไม่ว่าในภาคกลาง
ใช้เรือยังกลับไปใช้เรืออย่างเดิมแล้วนะ
โอ้ย อาจารย์ใช้เรือแล้วตอนนี้นะครับต้องบางครั้งบางคราวต้องบอกกับท่านผู้ชมนะครับว่าเดี๋ยวนี้ต้องจากการที่เคยเดินทางออกมาด้วยรถปกติ
ใช่ไหม อืม ใช่ ใช่ ต้องใช้เรือก่อน
นะครับ ตอนนี้ต้องอาศัยเรือเพราะว่าที่บ้านนี่ตอนนี้ก็หน้าอกนะครับแล้วก็เราก็เป็นหนึ่งนะครับผมก็เป็นผู้หนึ่งในผู้ประสบภัยเหมือนกัน
ใช่ ถูกใช่ค่ะ
นะครับแต่ว่าเราต้องอยู่กับเขาได้นะครับเดี๋ยวน้ำมาน้ำก็ลดได้นะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งนะครับก็เราก็ได้รับการช่วยเหลือจากภาครัฐเหมือนกั่น
อืม ใช ค่ะ
แล้วโอกาสในนี้นะครับคือน้ำท่ามากันแบบนี้นะครับด้วยความห่วงใยจริงๆจังอย่างมิตรแท้เลยกันก็ว่าได้
ค่ะ อืม ใช่ อความารีนนี้นอกจากช่วยในเรื่องเขาเรียกการเดินทางทางน้ำปลอดภัยแล้วนะคะคนไหนที่เดินทางบ่อยๆนะคะ
นี่ ครับ
เดินทางการต่างประเทศหรือว่าเขาเรียกขึ้นเหนือล่องใต้เป็นประจำหรือมีอาชีพอยู่กับน้ำควรที่จะมีอความารีนไว้ติดตัว
คือถือว่าเป็นเครื่องรางของขลังว่าก็ว่าได้นะอาจารย์นะ
ถูก ถูกต้องนะคะเขาบอกว่าอย่างนี้แล้วนอกจากนั้นเนี่ยอาจารย์เห็นว่าแต่ละคนเนี่ยนะคะเขาเรียกน้ำมันเยอะเหลือเกินถูกไหมคะ
ใช่อาจารย์
เดินทางมาคุณจะรู้ไหมเกิดพลัดตกลงหล่นน้ำไปลูกเด็กเล็กแดงเจออะไรอีกคะ
โอ้โหงู
จระเข้
ก็เอาที่บ้านแล้วกันนะครับตอนนี้เอาอย่างผมเลยนะอาจารย์ไม่ต้องไปดูไกลไกลตัวนะครับอย่างบ้านผมเนี่ยนะอาจารย์นะ
เออ ค่ะ อืม
ทั้งสัตว์น้ำนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก
ใช่มากันใหญ่เลย
มากันหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเขาเรียกว่าคอกกระไดน้อย
อืม นั่นน่ะสิอ้วนไหมคะ
นะครับก็คือโอ้โหตัวอาจารย์ตัวเท่านี้
ใช่ไหม
นะครับตัวเท่านี้นะลำตัวนะครับและความยาวนี่แบบโอ้โหเวลาว่ายมาก็น่ากลัวแล้วก็งูนะครับก็เยอะมากๆเลยแล้วก็พูดง่ายๆถ้าพูดกันจริงๆนะ
โอ้โหเขมือบเด็ก ได้เลยอืม ใช่ค่ะ ค่ะ
สัตว์ร้ายต่างๆงูเงี้ยวเขี้ยวขอก็เยอะ
มาเลยนะคะเพราะฉะนั้นนี่อะความารีนตัวนี้จะเหมาะสมที่สุดนะคะปลอดภัยเลยนะคะเขาบอกว่านอกจากนั้นนะยังช่วยในเรื่องของระบบคนไหนบวมน้ำมีอาการบวมน้ำความดันโลหิตสูงนะคะตัวนี้หรือว่าเป็นโรคที่เกี่ยวกับแพ้ภูมิตัวเอง
นะครับ อืม ครับ ครับ
SLE อย่างเงี้ยนะคะก็ใช้ตัวนี้ด้วยนะคะ
อืม
อะความารีนนะคะสวมใส่ยังไงสวมใส่ติดตัวไว้ข้อมือขวานะคะจะนำโชคลาภมาให้การเดินทางไกลของคุณจะปลอดภัยและช่วงนี้น้ำด้วยนะคะคนไหนที่อยากอยู่กับน้ำอยู่ได้โดยมีความสุขอยู่ได้โดยที่ปลอดภัยชีวิตยังอยู่ได้อะโดยที่ไม่เจออะไรสักก่อนลูกหลานลูกเด็กเล็กแรงไม่เป็นอะไรเนี่ยควรที่จะต้องมีเอาความมารีติดตัวไว้
ครับ อืม อันนี้ด้านเขาเรียกว่าด้านทั่วๆไป
ใช่ค่ะ
นะครับก็เกี่ยวกับการเดินทางของน้ำนะครับแล้วก็เขาเรียกว่าอุทกภัย
อืมใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับแบบนี้นะครับแล้วก็ยัง ป้องกันกับเขาเรียกว่าสิ่ง
อืม
สัตว์ร้ายต่างๆได้ด้วยเดี๋ยววันนี้ต้องขอยืมอาจารย์นะครับไปไว้ที่บ้านหนึ่ง
ใช่ค่ะ อ่าใช่ไหมควรจะต้องมีด้วยเลย
แล้วก็อันนี้ต้องใส่มืออะไรอาจารย์
ข้อมือขวา
ข้อมือขวาเดี๋ยวจะเพิ่มเส้น
นะคะ สวมใส่ติดตัวไว้นะคะตรงนี้
ถ้าด้านสุขภาพล่ะอาจารย์มีไหม
ก็อย่างที่บอกก็คือช่วยในเรื่องคนไหนที่เป็นความดันโลหิตสูงนะคะบวมน้ำหรือว่าคนไหนที่มีปัญหาเกี่ยวกับ
อือฮึ
autoimmune นะคะก็คือว่า
ครับ
แพ้ภูมิตัวเองพวกนี้ก็คือจะต้องใช้ตัวอะความารีนติดตัวพวกที่เป็นโรค
อืม
SLE อะไรเงี้ยนะคะก็จะใช้ตัวนี้ด้วย
ก็ถือว่าอันนี้นะครับเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมนะครับในการที่เรามาเรียนรู้นะครับอย่างน้อยนะครับวันละเล็กละน้อยนะครับกับ่
นะคะอืม ใช
อัญมณีต่างๆนะครับแล้วการที่นำเอาอัญมณีมาเขาเรียกว่ามาประดับนะครับหรือว่ามาสวมใส่นะครับบางท่านอาจจะให้ดูแลด้านสุขภาพนะครับบางท่านอาจจะบอกว่าเอาไว้เสริมนะครับกับดวงชะตานะครับ
ใช่ค่ะ อืม อืม ค่ะ
นะไม่ให้ทรุดไม่ให้ตกไม่ให้หล่นแบบนี้นะครับก็อัญมณีต่างๆท่านสามารถนะครับท่านสามารถที่จะสั่งจองสินค้านะครับต่างๆหรือว่าจะขอจองการดูดวงกับอาจารย์รัตนมณีอียิปต์มนตราคนนี้ได้เลยนะครับหมายเลขโทรศัพท์นะครับในการสั่งซื้อสินค้า
ใช่ค่ะ มีค่ะ ใช่ค่ะ อืม
นะครับอัญมณีต่างๆนะครับสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้หรือว่าจะตรวจดวงชะตากับอาจารย์เป็นการส่วนตัวก็ได้นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์080 088นะครับ503 7045นะครับเบอร์นี้เบอร์เดียวเลย
เบอร์เดียวเลยนะคะ
นะครับที่จะติดต่อหรือว่าสั่งซื้อสินค้าของอาจารย์และต้องบอกกับท่านผู้ชมนะครับว่าอัญมณีของอาจารย์ไม่มีตามแผง
ไม่มีค่ะ
ไม่มีร้านค้านะอาจารย์นะ
ไม่มีไม่มีค่ะ
ยืนยันนะต้องสั่งจองกับเบอร์นี้เบอร์เดียว
ยืนยันค่ะ ใช่ถ้าไม่ใช่จากอาจารย์นะคะหรือว่าที่รายการที่อาจารย์ไปออกเนี่ยถือว่าเป็นของปลอม
ครับ
นะคะอืม
นะครับต้องดูกันจริงๆนะครับเพราะว่าช่วงนี้ต้องบอกกับท่านผู้ชมว่านะน้ำก็มานะครับแล้วก็โจรภัยก็เยอะ
เยอะเยอะมากค่ะ
นะอาจารย์นะรถลาก็ตอนนี้อย่างผมเองก็นี่เดี๋ยวต้องเปลี่ยนที่จอดอีกแล้ว
อืม
นะครับก็ต้องขยับขยายแบบนี้แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราห่วงใยแล้วเราอยากจะให้ท่านผู้ชมนะครับ
ค่ะ
ได้หลุดพ้นนะครับกับตรงนี้กับปัญหาแบบนี้วันนี้อาจารย์ได้นำไอ้นี่เขา
อะความารีนค่ะ
อะคอมารินเข้ามาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมครับลองเอาไปนะครับ10ปากว่าไม่เท่าตาเห็น10ตาเห็นยังไม่เท่าได้สัมผัสนะครับ 10 สัมผัสนะครับยังไม่ได้เท่ากับมาคอดคอและก็อัญมณีของอาจารย์นี้ต้องบอกนะวันนี้ใครโทรมาสั่งจอง
ใช่ค่ะ อืม
โอกาสดีๆด้วยนะครับอาจารย์จะให้
ค่ะตรวจดวงชะตา
นะตรวจดวงชะตา
นะเช็คเลขวิญญาณกันนะคะตอนนี้นะคะว่า
วันนี้มีกี่เส้นอาจารย์บอกก่อน
วันนี้นะคะมี5เส้น
5เส้นเท่านั้นนะครับท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ
และต้องบอกเลยว่าวันนี้ใครโทรมาสายแรกเห็นไหมนี่อันนี้ใหญ่มาก
สวยมากใช่ค่ะ
ใหญ่มากอันนี้ก็รองลงมานะครับอันนี้2อันนี้จะเท่ากันนะ
ใช่ค่ะ เป็นของแท้หมดเลยนะคะนำเข้าจากต่างประเทศนะคะ
เย็น นี่ต้องบอกกับท่านผู้ชมนะครับว่าเพิ่งนำออกมาจาก
อืม
ที่เขาเรียกว่าที่อาจารย์จัดเก็บใส่ห่อ่มาก็คือห่อมาอย่างดีนะครับและนี่เพิ่งมาวางได้ไม่ถึง5นาที
ใช ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เย็นขนาดนี้แล้วและนี่เม็ดใหญ่จริงๆนะครับนี่วันนี้ใครสายแรกนี่อาจจะโชคดีได้รับนี่เลยเม็ดโตนะครับอ่ะท่านใดที่อยากได้อัญมณีนะครับใน
อืม ค่ะ ให้ชีวิตปลอดภัยทางด้านน้ำนะ
ด้านน้ำเลยโดยตรงนะครับก็รีบโทรเข้ามานะครับที่หมายเลขโทรศัพท์นะครับย้ำอีกทีนะครับ
อ่า ใช่ค่ะ
0885037045 นะครับเฉพาะเบอร์นี้เบอร์เดียวนะครับในการสั่งซื้อสินค้า
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็ตรวจดวงชะตากับอาจารย์รัตนมณีอียิปต์มนตราวันนี้ใครซื้อนะครับ5เส้นนะครับหรือ1ใน5นะครับ
ค่ะ อืม
จะได้เลขวิญญาณ
ใช่ถูกต้องนะ
1นะดวง แล้วก็ตรวจดวงชะตากับอาจารย์ได้เลยนะไม่เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม
ใช่ค่ะ
แต่สิ่งที่สำคัญครับก่อนที่เราจะมารับสายกันและก่อนที่เราจะไปเคารพธงชาติกันด้วย
ค่ะ
วันนี้อาจารย์ได้นำเอาบางสิ่งบางตอนบางส่วน
ค่ะ
นะครับในการที่อาจารย์ไปออกงาน
ออกอีเวนต์นะคะของเครื่องสำอางนะคะเขาเรียกว่าศูนย์เครื่องสำอางของคุณซีเรียม
อ๋อไอ้ที่แบบว่าเขาเรียกอะไรนะมา
มา
firm กับชีวิต
ใช่ค่ะ Slimming Plus นะคะที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะประมาณ2อาทิตย์ที่แล้วนะเอามาให้ชมกันนะคะ
ให้ พอ นะครับแล้วต้องบอกว่านะค
อย่ากระพริบตาเลยว่ามีใครได้เป็น
ุณ
guest ในการดูดวงโดยที่เขาไม่ได้เตรียมตัวมาก่อนเลย
คือไปฉกมาจากข้างนอกเลยไอ้ตรงนั้นเลยเหรออาจารย์
ใช่ลองดูเลยใช่ค่ะเขาเป็น guest เลย
นะครับแต่ว่าต้องยอมรับนะครับว่าคุณสี่เหลี่ยมก็ยังสวยอยู่เหมือนเดิม
อืม